หมดเลยเนาะ
เอาเลย
กินได้ไหมเอาลองพักเสียมั่ว
อืม
แล้วมันมีอย่าง
หอมแดง
เอ้า
สวัสดีครับ
พริกแกงนะเจ้า
อ่าพริกแกง
วันนี้เฮามาปะกัน
ใส่หอม ปี
เป็นประจำกับ
ตะไคร้
ทีมงานเมียนาย
เดี๋ยวถ้านี่เขาก็
จะมีเมนูหยังมาแนะนำ
ใส่ห้าเหี่ยน้อย
อ๋อใส่ปลาห้า
ติดตามกันไป
กินมันแล้วแม่หัว
ม่วนอกม่วนใจขาดบ่ได้ก็อย่าคาดจือ
นี่ก็ของเต้ อืม
มาแล้วกุ๊กก่อนพ่อ
โอเคเนาะ
ผมว่าจะสร้างชุดลูกใหม่ๆสักวันเนี่ย
ครัวประจำรายการ กลายเป็นตำนาน
สวัสดีครับมาแหมแล้วนะครับเนอนะครับวันนี้แอลบ้านไอเดียกับน้องบีแหมแล้ว
มา
เมนูตามสัญญาที่ว่านะคะ
เจ้า
เนี่ยเดี๋ยวว่าเราจะทำตามสัญญา
ลาบมีหมูเนาะ
ทำทำหมูที่หลับมั้งเนาะ
นะครับ อืมหมูนี้กันนะเนาะ เนี่ยนะครับ มีแหมเมนูเนาะแต่นี่เครื่องในนี่เขาจะมีนะครับทอดกรอบ
มีคนเดียวเจ้า
เออมีหอมแดงหอมขาว
จะมีคนเดียวเลยบัสซื้อ
อ่าอันนี้เป็นแกงเห็ดห้าว้าวอันนี้เมนูเด็ดนะครับ
อยู่วันนี้นะกินไปได้ตั้งนานนะ
วันนี้ลาบหน้าขนาดสดสีไทยยังเงียบเหงานะเนี่ยนะ
เรื่องมาตึง
อ๋อเด็กมาดึงมาเนาะคุณหมอเขานะครับอืม
ลมเย็นวะเออ
ข้างในนี่เราจะทอดกรอบนะครับ
ครับผมถอดกรอบ
พร้อมกับอัน จะไข่นะครับหอมแดงหอมขาว ลูกเบามาเชียร์ละ
แต่สวยแล้วไปล่างจ้ะ
เฮ็ดห้าที่หาในสวนวันนั้นนะเนาะ นะ
เจ้า
ไม่นางที่วันนั้นนะไง
ครับ อ่านะครับที่คลิปก่อนนะครับคลิปที่อัน
มีอยู่สามดอก ก็เตือนมันจะออกเป็นจุ
คั่วไก่กัน
มันมันต้องรอฝนลงกำ
นัก
อ๋อ
ถ้าน้ำหดมันแปะมันเหมือนน้ำฝน
อ๋อ
ถ้ามันถ้ามันแม้นเราน้ำหดได้กะ
ต้องฝ อ๋อนี่มันรอฝนธรรมชาติ
เจ้า น้องน้ำฮดมาได้คนเดียว
ฮ่า
ดอกจากไงอ่ะ
มันก็บ่ออก
มันต้องเอาจนจุ่มแล้วน้ำหดมันน้ำบ้านน้ำหดอ่ะ
อืม เดี๋ยวสาววีจะลงมือทอดแล้วนะครับพวกเครื่องในนะครับจะไข่หอมแดงหอมขาวนะครับเออเดี๋ยวไปฆ่าเชื้อรอเลย อืมส่วนนี้ไอเดียว่าอย่างก็ กับลาบหมูกะ
กำลังหมูนกคาเน็ตขนาดเลย
อืม
จู้กันกับแนวเนี่ยนะ
อ่ะ
อีมีด้วยกันกันย้อนเดียวกัน
<laughs> น้องคายครับ อืมกับลาบหมู
ถ้าได้นอกถ้าได้นอกคาแก๊งมันจะมาจะมาเขามันเขียม
เตือ น้องคาแกง
ครับผม
หายากเนาะ
เขียม
อืม
เดี๋ยวนอกคานี่ก็สุดยอดแล้ว
อืม แรงนะครับโต๊ะ อย่างก็พร้อมละ <laughs> อันนี้เสียสีเงียบๆหน่อยนะครับเนี่ย เพราะแต่ละคน
มันมันทีเกินมันทีเกิน
ติดภารกิจ <laughs> มันทีลำแหละ
มันทีเลย
อืมเห็ดห้านะครับ สดสด จากสวน
หกแค่นี่เรา
เอ่อนี่เครื่องมีเรียบร้อยแล้วนะครับ รอก้นลาบอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เออนี่แหละ
มีใบบะเมานะครับอืมต้องใส่ด้วยครับ
มักส้มกับใส่
อ่า อืมกันนะครับ แกงมันใส่อย่างพอ
พริกแกงก็ได้
อ่าพริกแกง
ใส่หอม กะปิ จะไคร้ เดี๋ยวถ้านี่เขาก็
อ๋อ
ใส่ห้าเหี่ยน้อยเจ้า
อ๋อใส่ปลาห่ายตัว โอเคครับ
แล้วก็ใส่ผงชูรสรสดี
อ๋อ โอ้แม่ครัวมาแล้วนะครับเนอแม่ครัวบีเมนูแรกนะครับ แกงเห็ดห้า น่ากินขนาด เดี๋ยวขอจิ้มแกงเห็ดห้าน้องบีนะครับ บีกำลังไปเตรียมเครื่องลาบ อืมความขนาด สดใหม่ มาผ่าเขาล่ะ
อย่างว่า
แกงเห็ดห้ากำลังดี <laughs> อืม ล้ำ
ผมบอกกินแน่
โอ้มึงกินนะ เออ เดี๋ยวกินเห็ดห้าเหมาะ <laughs> จะได้
ของ มันเขียนมาเลยบอกกินนะ
<laughs> ของเกียร์มาเล่นกิน โอเคครับสุดยอดผ่านแล้วครับหนึ่งเมนู หัวบีกับพ่อมแล้วครับวันนี้ วันนี้มารบกวนไอเดียวของแฮมแล้ว
มารบกวนเนี่ย
<laughs> มาเอาม่วนเนาะ
หมูเขาบ่มีก็มารบกวนเลย
<laughs> ไปสวนกับม่วนครับมาอยู่บ้านกับม่วน
มาได้ป้ากันยังสหากันไปสหากันอยู่
<laughs> เนาะ เกิดไปละเอสาวบีค่าเชื่อหน่อยก่อน มือคอจะบะแข็ง <laughs> มือมันขึ้นคนหลับมันเหนียว มาสาวบีจะลงมือแล้วนะครับ
อืมพี่ไทยเนาะ
พริกลาบ
ไปกะ
อืม
เติมแมวเอาลาบเนี่ย โอ
เกลือ้
ลืมไป
อย่าง
ใส่เกลือตะกี้นี่
เกลือมันต้องใช้มากนะ
มันเป็นก้า
พูดออก เวลาลาบจีนเราใส่เกลือไปเนาะ
ก็
มันจะได้เหนียว
มันได้เหนียว
ครับ กินหนักอยู่กะ
นักเล่น
ขาดมาได้นะครับ เสาละ
ที่ขาวๆนี่มันเกลือแล้วนะ <laughs> ห้ามเพียกนะไอเดน
มันใช่ไหมนะ
ไอเดนเพียกนะ
ไอเดชรักพออยู่เนอร์ ไอเดชจะได้กระติดต่อหาไอ้วัดเลยนะครับคิดถึงขนาดอะ
<laughs> กินจะอินเนาะเอาหากัน
เออนั่นนะ เจอไงไอเดชไอ้วัดเขานะครับ
เกี่ยวมิดนี่กันด้วยกัน เดี๋ยวไข่คกมาก็เกลียวหั่นออกทุบ
นี่กัน นี่ก็เก็บผู้
อืมเหนียวขนาด
อืม
ร่างเป็นลาบเหนียวไงก็ อย่าง
ตัวลาบที่อย่างจะได้นี่
มีมีเขียงมันห้องเหมือนตีเนาะ
หืม อืม
อย่างน่ะ
ซาจีนกะ
เขียงมันก็มีปุกลาบบอกปุกมันจะล้ำน่ะนะ
เออเออเออเอา
กะ
เออ
อืม ลาบมันก็ต้องมีปุกฟังอ่ะ
หน้าปุ๊ก
ถ้าลาบมันมีปุกบ่ล้ำ
อืม
เป็นซิกเนเจอร์
จางพริก
ซิกเนเจอร์หน้าปุ๊กอืม
อือฮึ
เหนียวขนาดเฮ้ย
อื
เออ
ม
เราไปให้เก็บอกเลยอ่ะ
เหนียวแตะนี่นะ โอ้
เออ
หลวงพี่ติดปากให้หมด
ขวดจิ้มก่อน
จางเกี่ยเฮ้ย
อืม
มันบอกคุยนะก็เอาดีๆนะ จางก็ใส่ได้เก็บออกได้นะพี่
อืม อืม อืม
นี่ขอกำไว้กันเนาะ
ของเขียว
เป็นห่วง
จะหลู่โยนตกจริง
ของเคียม
อืมเป็นห่วง
ๆ
ใส่หมดเลยเนาะ
เอาเลย
กินน้อยๆเอาลองโอ้ยพักเหี่ยมอ่ะ
อืม
แล้วมันมีอะไรอย่าง
หอมแดง
เนาะ จิ้มมากับคมคม ถ้าบอกถ้าใส่ มันจะหลับมีมันจะมีอย่างสักอย่างดิจะไม่อ่ะ
อืม แก ลืมเนาะ
<laughs>
อ๋อ มา
พัก
เดี๋ยวพักมา
ตัวพักมา
อืม
พักลำ
จ้าบะอ่ะ
มอง
หนมผักชี
มองมันต้องจะใครเป็นก่อมันอะ
เนาะ
ข้าวหอมแดงก็ยังละครึ่งกิโลนะ
อืม
แต่จิ้มหมูตัวนี้ลาบเหนียวขนาดแหละ
สีสัน
เฮ้ยโกนเนี่ยมันข่อยจิ้มเหมือนแมวอ่ะ
อืม
แต่จิ้มกับอิ่มเนี่ยก็
เห็นได้
<laughs> อิ่มกับจิ้ม
ได้ครับ
อิ่มกับจิ้ม
เอาปอกินข้าวด้วยกันครับ
เออ
อ๋อปอใส่ถุง
ตัก
เลอะปอนี่นะใจเปลือง
นี่ก็
ตักคือแดนหน่อย
อ๋อครับปาดหมดอะจะได้ตุ้มหมด กิน
แกม
ห้อง
เป็นซิปปุ่นอะ
เราทำไม เราใส่มากินจิ้มมากับแกไหม
เออ
จิ้มกับ
รีบก็มา
กุ้งกับจิ้มเนี่ย
อืม
จะได้
เอาใส่จานหนึ่งก็เลยนะ
อืม ไหนนี่กะ
อืม
นี่ก็
อืม
ใส่ถ้วยมันเลิก
จางพริกละ
อืมใส่พี่หมดใส่แฮม
จะพี่กาแฟเฮ้ยยามจานจิ้มก่อนมัน
อืม เลี้ยงเลยให้กินได้หมดละ
ผมกว่าเพชร
เฮียนเจ๊
อืม
เพชรในหม้อนะ
อืมให้กินได้หมดละเอาเลย
ผมกว่าเพชรเพชรในหม้อหน่อยก็ได้เอา
เห็นมันหน่อยเนาะ
อืมมันต้อง
โอ้น้อยเดียวกะโอ้
<laughs> กันนี่แหละ
มันแบบเฮ็ดแอะ
กันนี่แหละสุดยอดละ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเพชรไม่รู้นะ
นั่นกินอย่างนะงับงับมา
อืม อ
ดอกตักฮือปอน
ื ม
อะไรกินอย่างนะ
โอ้โหเหมือนกัน
ดอก จิ้มมันแล้วแม่หัว
นี่กับของเต้ อืม โอเคเนาะ
ผมว่าผมว่าจะสร้างชุดลู่ใหม่ๆสักวันเนี่ย
อืม รู้นะช่วงนี้มัน
ลูกเขาเนี่ยคนเดียวมันสะใจเนี่ย
เจ้ช่วงนี้มันห่อนทำห่อฝั่งเตียวบ่
พักกับ
บ่อย
มันเขาไก่เนี่ยเอานี่กะเนี่ยสดๆนั่นกะ
ดูนั่ง นี่ อืม
เดี๋ยวมึงฮะ
พักกันครับ
เก่งไงพะ เก่ง
เอาหนักน้องหักกลับไป
เก่งสิบเอ็ด
นกกาอย่างนัก
ครับเดี๋ยวจะจิ้ม ลาบมีของน้องบีมนะครับเนอะ
ไปแจ้งไปกะ
อืมได้อยู่ อืม เนาะ
อืม
พอเพชรได้ได้อยู่
บอกให้แต่หมอ
อืมได้อยู่ ครับเอาข้าว
ลงมากันเด้อ
อืม
อืมเพชรหน่อยได้อยู่แล้วเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวผมเอาพริกหลับอ่ะ
<laughs> ได้อยู่ แม่บ้านน้องบีสองครั้งนะอืมที่ว่าผมได้ช่วยน้องบีเขาทำกับข้าวนะครับน้องบีเขาโชว์ฝีมือเต็มที่ เรื่องไว้มันหน้า ไปบ้าน ชีวิตคนบ้านนอกก่อนครับอืมเดี๋ยวจะเนี่ยข้างนอกเขากิน <laughs> อืมนี่ครับได้อยู่เพชรทำน้อยเดี๋ยวโอเคครับ อืมนี่ผมพลอยอะ เขือ
ปล่อยน้อย
อืม เอ้ยแม่โอ้นี่แต่งของงามขนาด
เจ้า
ๆคนสวยมาแล้ว
เออคนสวยคนสวย
ช่วย
มา
ช่วย
แม่ไม่กินไหน
ฝาก เนาะ อันนี้แบ่งให้ป่อ
อ๋อ
ป่อ
แบ่งแบ่ง
แบ่งให้ป่อกับเขา
<laughs> ก็กินกับข้าวนะแม่เนาะ แบ่งเป็นหลายเตอะ
เอานี่ เฮาเฮาเฮานี่กี่กับเรา
อืม ครับ
เขาเฮามากิน
<laughs>
กินกับข้าว
เออ
กินมากินมามื้อแล้วนะแม่เนาะ
นี่นี่ นี่สุดยอดนี่
โอ้มะเขือครับ
กำเดียวนี่
อืมอืม
เดี๋ยวลูกจิ้มมาเดิมแจแม่นะ
ครับเขือกรอบเนาะ
เจ้า
แล้วจะอื้นเอาไหม
อื้นก็ใส่เหียกะเดียวมีปัญหาอย่าง
ใส่เหล้ากัน
ใส่เหล้ากะ แอบไปปอกกระดือ
ครับมากินข้าวด้วยกันนะแม่
ครับผมเข้ามาแล้วกะ
ครับครับ อืมว่ามาแม่
โอ้
ว่าอันใดอะ <laughs> เข้าจะกินสักเตือมันแรง
ว่าปึ้งอะเนาะ
เออสมัครเป็นกับแก้มนั่นแหละ อืม
ต้องอู้ออกเสียงหน่อย
เออเออเออ ของแม่มาแล้วครับเนอ
แม่
วิสกี้
แม่กินน้ำสิง
แม่กินสิ่งมาได้ อันอื่นแม่มาก อันนี้ของลูกเขานี่
ครับ
เนี่ยน้ำน้ำน้ำสิงจังหาย
นี่น้ำสิงนี่
สิ่ง
น้ำสิงแจกาแจกาบ่ตองนี่นะไปกาบ่ตองบ่ได้นี่
สิ่งฟงน้อย อืม อืมเดี๋ยวจอกพี่ขาดนี่
อาดอกคานะไอ้เปิดกับเหมาะ
อืม ครับ อืมอืมครับหมอแต่
ผู้วางนี่นอกบ้านนี่นี่มาเอามันมัน
ครับ
ดอกคา
อืม
กับลาบเนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวยก มาไอ้
ครับขอบคุณครับ
ดื่มมันจนเมา
หกสิบแปดไหนแล้วแข็งแรงอยู่
อายุเป็นเพียงตัวเลข
เออ
ที่จริงก็ มันเกิด ห้าสอง ห้าสามห้าสอง
เกิดสองพันห้าร้อยสอง
อืมมันตกไปละศูนย์หกนะ
อ๋อแจ้งเกิดจ้า
อืมใจก่อนแม่มันอยู่ลำปางแล้วป่อเนี่ยแม่ใหญ่มาเห็นไปจะได้หมู่
อืม
ลำปางเห็นจื่อลำปางจื่อสมศรี แล้วปิกมาอยู่เชียงรายจื่อคำ
คนละจื่อเลยเนาะ
คนลำปางไง
คนละจื่อ
อ๋อคนลำปางสาวลำปางนะครับเด้อ
ลำปาง
ลำปางหนา
ปางหนอ
หนอกะอ๋อ
หนอก็แม่นนาก็แม่น
อ๋อครับ
นี่หนออ่ะ
อืมครับ มามา
รู้ใจก็เบิด
หนึ่งเมนู
ไงอ่ะ
โอ้ชุดลวกจิ้ม อืมพอแล้วน้องเคยเนอะโอ้ยก็ขอบคุณจัดนักลั่นเถอะ ผมได้อยู่ในย่างผมได้กินกับนี้อ่ะ
นั่งละไอ้ไอ้นั่งละ
แม่ แม่ควาทำให้มัน
เนาะ
ตังเพศถ้าเมาผมหน่อยกับมันผมหน่อย
อืม
มันนี่
อืมนะครับผมเลย
แล้วอันนี้มีอย่างนี้ญาติ มันดึกดึงกึ่งคืน
เรื่องแกงพักแขบแกงพักอย่างเขาอย่างเขา
ต้มไข่อีกอะ
พักปัง
อ๋อ
แกงผักปังแกงไข่
กันน้ำสิง
กินน้ำสิ
สาวบีก็กินอย่างพ่องเตอะ ให้ดูล่ำจะโลมาถึงโอ้หลายเมนูขนาด
เอาน้ำแข็งไว้อะไรตัว
อืม เนี่ยอาหารตัวกุ้ยลาบน้ำหม้อแหละ
คุยหน่อย
เออเอาเอาเอา
โอ้กันมา
อืม
ขอจิ๊บหน่อย
มันมันต้องหีบหีบลู
น่าเชื่อก่อนเนาะ อืม ไปกึ่งแก้วเลยอึก
มันต้องหีบลูแบบใหญ่แก้มเนี่ยอะไร
หิบลูกฮะ อืม
อันเลียดหน่อยแวะอันแวงนั่นนะ
เนี่ยใหญ่ตรงนี้
เปิดหัวน้ำมากอ่ะ แต่เป็นปอบอ่ะ
อืมนี่ครับ
โอ้เบาๆกา
ตึงหลาบตึงซ่าโยกเขาเปิ่น <laughs> เปิ่นมัก อืม แม่ซ้ำมักมาหลับมี มัก
แม่ มันปอตังไงหลับมีหลับมี
อืม มักหลับโลกอีตา
มันหลับลุหลับเหนียว
อืมโทษนะครับ
โอเค
เฮ้ยเสริมมาแล้วครับ
เก้าอี้ประจำ
โอ้ยหนึ่งวันแล้วครับเด้อดีครับผมเชิญครับเชิญครับวันนี้เมนูเด็ด แก้วเต็มอย่างว่าฟอม
ผมมาตะเกียบ
ขอหามขึ้นเนาะ แว่น
คนงามคนงามอยู่ปิกก่อนละเด้อ
ดมนะ
แกบึ้ง
คนงาม คนงามคนงามเดี๋ยวหน่อย อ่ะแป๊บ แม่เร็ว
อืมอืม
แม่
โจน
อืม
ลุยลุยลุย
เอาเลยเอออันนึงเอาไหมเอาจัดเต็มเลยกันครับแม่ครับ
ไอ้ ติ้งกันเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ยายจะนอนละ
ครับอืม ของปากของคอเนาะอากาศมันร้อนกินนักก็บ่ดี
ล่ำต่ำก็ดี
อืม
ผมเอามือแม่ขึ้นนอนหลายเตี่ยแล้วนะแม่ มันไม่ได้หวยได้ใช้มือนะ
ว่าถ้าแม่ตอนนั้นเดี๋ยวตอนใหญ่จะอุ้มแป้ว่ะแม่ เอาเพียกับเมีย ลุยลาดหลุดลาดลงปุ่นอ่ะ
ไอ้เขาก็ไปนอนบนกับแม่นอนหลุมเหมือนกัน เนาะเพื่อนกันกันเนาะ ไปแล้วอันนี้เอาออมเอาแม่เก็บนะ
แต่
เออเก็บได้แม่
หมอ
ที่ถึงคนเฒ่า
เก็บได้
กันได้ครับแม่
บักเก่าสอบนอนตั้ง
คุม
เออ
บนนะ
คุมผุงแรง
ผมก็
กุ้มอยู่กะ
กุ้งอยู่
กุ้มอยู่กี่
คุมกะถ้ากินด้วยมุมคุม คุม
เปิ้นจะมีเซตของเปิ้นนะครับรับนี่เนี่ย วี วี ไอ พี นั่นนะ
เนาะ
อืม นี่เรื่องจิ้มมาหลับมีอ่ะอืม
หนึ่งมันแพ้ลูกแพ้เมียเปิดบุญ
หมอครับ
อืมได้เยอะเนาะ
ครับ
สุดยอดแล้วฝีมือน้องบีนะปะหนูมันทำกับข้าวเก่งมาละ มาคำเดียวได้สามสี่เมนูนะ
หมอเราตังเพียงวะเนาะ โอ้
เออเนาะ
เอาเข้ากันนะเข้ากับมี่นะ
อืมอมลงควายนอนกัน ไผ่มายืนยืนยองยองฮัน เอามากับเขา เอาเพ่เร็ว
ม่วงนี่สับสนมันจะสับสนนะม่วงเนี่ย
เอาเพ่
มามาเข้ามามันยืนยังย่องฮะนะ
เออนั่งแม่นะ
ฟังเสียงหมดเถอะ
หน้ากาหน้ากาหน้ากา
ผมเยี่ยมญาติดิ
น่าใส่เตียวเองบ้งพะเลนอยู่นะ
ใจได้เที่ยวมาอยู่
แดนเนี่ย แดนเนี่ย
อืมผ่านป่า
ไอ้เบียร์กินยัง เราแดงเหรอ
มา
ยุง
มาคนเดียว
เออได้เลยออนเดอะล็อก
เอาเดล็อก
อืม
ว่าหนังครับ
เออโต๊ะนี่นั่งไปเปิ้งอย่างปัด เรื่องมันต้อง
ไอ้หนึ่งเปลี่ยน
เออ
หัน
ไอ้นั่น
หันกระคอ
แต่
สูงล่ำไป
อ่า อันนี้เสื้อใหม่
โอ้
คนฮือมาแต่คืน
โห เน็ตเนาะ
เฮ้ยชุดนี้ได้มา แม่งลำปูน วันนี้ตั้งใจวันนี้ตั้งหน้าตั้งตาเขาก็จะมา
อ่ะ จิ้มจิ้มมาละแกงให้หน้ากะ
กินแกงเห็ดห้า
อืม
ใส่หน่อไม้หก
แกงอย่างก็
แกงเป็นแกงสิบเอ็ด
แกงสิบเอ็ด
วันไหนเดียวเขาอยู่บ้านเขา
ได้ได้
โซดาก็
สั่นวันไหน
ตั้มตั้ม
ร่างคืนนี้มันจะไปเห็นมั้ยกะ
เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาจะประท้วงมันยังว่า
เตียวตัวนี้เหมาะ
แมลงนี่
<laughs> ไปคาราโอเกะ
แมลงแมลงนี่จ่ายก่าไฟไว้สามร้อยพอสีน้ำเปิ้งใจอยู่อ่ะเออใครจะได้หื้อสักสองร้อยละแอลก็มีเนี่ยเขามีแอร์นอนอ่ะอืมดู
เออ
อ๋ออันนี้ก็ไอ้ไอ้เป็นไง
ของไอ้หนึ่งอยู่ไหน
นี่
ของไอ้หนึ่งเหรอ
หอยหนึ่งนะ ฮะ ไอ้จีเนี่ยจอมเวทใครได้กันนะตัวอีนะจอมเวทอืม
ไอเบียร์
อืม
ไอเบียร์มันผูกเขาไปส่วนเนาะ
เออไปสวนไปเอาชะโด มันเนี่ยจี้จุ่มอ่ะ
น้ำแห้งขนาดนะ
ไปกี่โมง
บายมึงอ่ะ
เออผูกว่าแรงงาน
<laughs> อะไรงาน
เดี๋ยวต้องเบียวไอ้ทัดละ
จะ จะให้สองแรง
อืมถ้ามันไอ้ตัวได้ใจส่งแรงอะไรเนาะวันพันเนี่ยจ่ายกออืมจับกออืม
<laughs> เออเออ เออเออ
อืมอันนี้กี่ขี้สากเดียว
ก็พัก
อืม
อันนี้ ใบเมานี่
เมากะ
แมน
ไอ้บอกเหอะ อันตีวนว่าล้ำที่สุดนะเฮ็ดให้นะ
อืม
ผัดกะเพรา
ไม่มีนี่
ผัดกะเพรา
ผัดน้ำมันหอยเถอะ
เออไอ้ยัน ไอ้ยันไม่ได้กินกระติมเดียวพัน
อืม
ว้าย สันเด็ดนั่นอะไอ้จีจีนะติมกรอบกุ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 บเน็ต
ผัดน้ำมันหอยก็ให้เบียร์เอาเอาไหมเอาไหม
อืม ผัดกะเพรากะเพรา
อ่ะมันเหมือนกินสีแดงเตือ
คอพอแห้งอย่ามาส่งจ้า
<laughs>
คน
เขาหอม
ธรรมดาต้องกินเหล้าเทียนมาแล้วนี่
เขาหอมอยู่หลังรถรถไปเลย อืม
มาหาหนองหาหนุ่มของครับไปห้องอยาก
อ
อืม
กันแต่ว่า
ืม
อืม
จับ น้ำปลาก็จับ หมดละ
อันนี้
อืมไอ้จิ้มได้เติมอันนี้นะ
เล่น เอาเอาถ้วยเอาถ้วยน้อยนี่นี่มีใครกินบ้าง
อืม อืม
ลงทะเลก็มี
<laughs> โอ้มันนั่นนี่
อืม
ได้นะ
อืม
ถึงแม้ว่าบ้านเฮามี เมื่อนั้นไหนได้กินไอ้ก็ตั้มจะไปอันนี้นี่แน่นอนเห็นฮะ
อืม
งอ
อืม
ได้อยู่แล้วฮะ
จิโร่ไอเบียร์มาคนอื่นทักปิ้งหมดเนาะเสียงมันกบเนาะโดดต้องอย่างเสียง
ธรรมดา
เออ
คนเรามันต้องมีเอกลักษณ์เนาะ
โอ้นี่ต้องขอบคุณไอเดียวนะครับขอบคุณน้องบีนะครับเนอร์นะครับครอบครัวแม่ครัว
กบกู้ ครับ
นะครับมารบกวนมันแล้วก็อันนี้ก็ผูกเขามีแผนเนาะ นัดกันไปตั้งใดมุเดี๋ยวก็คอยติดตามกัน ไอหนึ่งเลยนะครับ
อืม
อืมสุดยอดไอเบียร์
เป็นสองเป็นสามหมดเดียว
<laughs> มีหลายแผนเนาะ อืม
อ้วนนะดีๆหน่อย
นะครับ อ้วนเหรอ
ยังไม่ของอ่ะ
<laughs> อ้วนคนใครอยากจะผอม <laughs> นะออกกันแวบๆนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมก็คอยติดตามนะครับจะมีแน่นอนเนาะ
เจ้า
มีแน่นอนครับมีแน่นอน
อ่า
มีแน่นอน
เมนูเด็ดตัวเองนะครับเราไปลุยกันตัวเองนะครับตั้งใด กับตัวไว้พอนะครับเนอะโอเคครับขอบคุณ
เมนูเด็ด
คลิปหน้า
แฟนครับ
เด็ดเดี๋ยวประกาศ
เจ้า
อืมแฟนที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอม
เนาะมันต้องมีเด็ด
จอกาเสหนัง
เมนต์ให้กำลังใจนะครับ จะได้ขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้ตึ้งไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับเนอะเพราะว่าเครื่องติดตอบคอมเมนต์มันมันรู้มันเสีย อืมถ้ามาตอบเครื่องนี้นี่คือตอบได้มันมันเป็นอย่างหูโอเคครับเป็นอย่างเนาะถือว่าให้กำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ไวไว